สวัสดีค่ะ ในส่วนของบทที่สามนะคะ ก็จะเกี่ยวข้องในเรื่องของการวางแผนการฝึกซ้อม การเล่นเป็นทีมนะคะ ทีนี้ในหัวข้อนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับหลักการวางแผนการฝึกซ้อมกีฬานะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าในการวางแผนนะคะ การฝึกซ้อมกีฬาเนี่ย เราจำเป็นจะต้องมีวิธีการมีกระบวนการอย่างไรบ้างนะคะ หลักในการวางแผนนะคะ การฝึกซ้อมกีฬาโดยการวางแผนแล้วการดำเนินการฝึกซ้อมเนี่ยนะคะ อย่างเป็นระบบเราจะต้องมีการวางแผน มีการแบ่งเวลาในในส่วนของการฝึกซ้อมนะคะ ซึ่งเราสามารถแบ่งออกเป็นช่วงๆนะคะ แล้วก็ในแต่ละช่วงเนี่ยมีระยะเวลาสั้นยาวเนี่ยจะไม่เท่ากันนะคะ หลักในการหลักสำคัญนะคะ ในการวางแผนนะคะ มีปัจจัยที่เป็นองค์ประกอบหลักๆด้วยกันอยู่สี่ประการนะคะ มีด้วยกันอยู่สี่ประการนะคะ ประการแรกนะคะ เป็นในส่วนของการประเมินสภาพนักกีฬานะคะ ส่วนที่สองเป็นการคาดการณ์นะคะ ส่วนที่สามเป็นการดำเนินการฝึกซ้อม แล้วก็ส่วนที่สี่นะคะ เอ่อ เป็นการดำเนินการฝึกซ้อมหลังจากที่เรากำหนดกำหนด เป้าหมายในการฝึกซ้อมมาแล้ว ซึ่งพอครบกระบวนการที่สี่ก็จะหมุนกลับไปเริ่มที่ หนึ่งใหม่นะคะ ว่า ผลจากเราที่ดำเนินการฝึกซ้อมไปแล้วเนี่ย มันเป็นไปตามที่เราตั้งเป้าไหมนะคะ หรือเราจะต้องปรับปรุง สมรรถภาพทางกายใหม่หรือทักษะกีฬาใหม่ ก็จะต้องเริ่มจากในตัวของการประเมิน ของสภาพนักกีฬา เป็นอันดับแรกนะคะ ทีนี้ผู้ฝึกสอนเนี่ยจะต้องมีการประเมินสิ่งใดบ้างนะคะ ของนักกีฬาที่ทำการฝึกปฏิบัติในช่วงของการเตรียมความพร้อมของร่างกาย แล้วรวมถึงช่วงเวลาของการแข่งขันนะคะ รวมทั้งข้อมูลทางด้านต่างๆที่มีความสำคัญยกตัวอย่างเช่น ระดับความสามารถของนักกีฬาที่เรากำลัง ควบคุมอยู่นะคะ สภาพร่างกายอารมณ์ของนักกีฬา ซึ่งนักกีฬาแต่ละท่านก็มีในเรื่องของสภาพจิตใจ แล้วก็การแสดงออกทางอารมณ์เนี่ยค่อนข้างต่างกันนะคะ โครงสร้างร่างกายของนักกีฬาแต่ละคน จุดแข็งจุดอ่อนของนักกีฬาแต่ละคนที่มีความแตกต่างกันอยู่นะคะ แล้วก็ประสบการณ์ในการฝึกซ้อมรวมถึงประสบการณ์การแข่งขันของนักกีฬาที่เรากำลังควบคุมดูแลอยู่นั่นเอง ผู้ฝึกสอนนะคะจำเป็นต้องกำหนดเป้าหมายนะคะ แล้วก็ระดับความสามารถของนักกีฬาด้วยการคาดการณ์ว่า นักกีฬาของเราสามารถพัฒนาไปสู่ความสำเร็จได้ในช่วงเวลาใดนะคะ เรามีการตั้งเป้าหมายนะคะ เป้าหมายเราเพื่ออะไร เรากำหนดจุดประสงค์เพื่อไปสู่เป้าหมาย สุดท้ายแล้วนะคะ เมื่อเรากำหนดจุดประสงค์แล้วเราต้องวางแผนการฝึกซ้อม ซึ่งแผนการฝึกซ้อมก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็นการฝึกซ้อมระยะสั้นนะคะ หรือการฝึกซ้อมในระยะยาวนั่นเอง ทีนี้ปัจจัยนะคะ ปัจจัยที่เป็นองค์ประกอบในการวางแผนโปรแกรมการฝึกนะคะ อย่างที่บอกนะคะ เรามีการ ประเมินก่อนนะคะ ประเมินความสามารถของนักกีฬานะคะ ดูระดับความสามารถความสำเร็จที่เราตั้งเป้าหมายไว้นะคะ ถัดมาเราคาดหวังแล้ว เราต้องกำหนดการฝึกซ้อมนะคะ วางแผนการฝึกซ้อม เราวางแผนเสร็จเราดำเนินการฝึกซ้อม อันนี้คือปัจจัยที่เป็นองค์ประกอบ นะคะ ในส่วนของการวางโปรแกรมการฝึกซ้อมให้กับนักกีฬาเรานั่นเองนะคะ ในการกำหนดการฝึกซ้อมนะคะ เราสิ่งที่เราต้องทำนะคะ เอ่อ วิธีการฝึกซ้อม เราจะฝึกซ้อมในรูปแบบไหนนะคะ แล้วกิจกรรมที่เรานำมาใช้คือกิจกรรมอะไร รวมถึงความหนักเบาของกิจกรรมที่เรานำมาใช้ เป็นความหนักระดับไหน นี่ถือว่าเป็น เอ่อ หัวใจสำคัญนะคะ ที่เป็นกำหนดการในการฝึกซ้อมที่จะนำไปสู่เป้าหมายให้นักกีฬาเรานั้นประสบความสำเร็จนะคะ ทีนี้กำหนดการการฝึกซ้อมถือว่าเป็นหัวใจที่สำคัญหรือเป็นรายละเอียดสำคัญของแผนการฝึกซ้อม ที่จะทำให้เกิดการดำเนินการปฏิบัติไปสู่เป้าหมายที่เราตั้งเป้าหมายไว้หรือคาดหวังไว้นั่นเองนะคะ ทีนี้ในตัวกำหนดการการฝึกซ้อมที่จะทำให้โปรแกรมการฝึกซ้อมนั้นประสบความสำเร็จสิ่งสำคัญนะคะ ผู้ฝึกสอนจะต้องมีการประเมินความสามารถของนักกีฬานะคะ เมื่อสิ้นสุดระยะเวลาการฝึกในแต่ละช่วงเวลาเพื่ออะไรบ้างนะคะ ก็คือติดตามการ เอ่อ ติดตามผลของการฝึกซ้อมนะคะ รวมถึงดูพัฒนาความก้าวหน้าของนักกีฬาว่าเราเป็นไปตามเป้าหมายที่เราวางไว้หรือเปล่านะคะ ทีนี้เรามาดูช่วงเวลาของการฝึกซ้อมนะคะ เราก็จะแบ่งออกเป็นในช่วงเวลาแรกเป็นช่วงเวลาของ Macro Cycle ช่วงเวลา Macro Cycle ตัวนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาการฝึกซ้อมที่ยาวนานที่สุด หรือช่วงเวลาของการฝึกซ้อมทั้งหมดที่ครอบคลุมของช่วงเวลาของการฝึกซ้อม โดยปกติแล้วในวงรอบหรือในไซเคิลหนึ่งเนี่ยจะมีระยะเวลาประมาณ สิบสอง เดือนนะคะ สามารถจัดแบ่งช่วงเวลาในการฝึกซ้อมออกเป็น หนึ่งถึงสาม Macro Cycle ก็ได้นะคะ อันนี้เป็นตัวตารางตัวคร่าวๆเอามาให้ดูนะคะ ในหนึ่งปีนะคะ เรามีการประเมินผลนะคะ ก่อนที่เราจะฝึกซ้อมเด็กเราต้องประเมินผลนะคะ หลังจากประเมินผลเรามีการคาดการณ์ว่าในช่วงเวลาหนึ่งปีเนี่ยเราจะทำเนี่ยทำอะไรกับนักกีฬาของเราบ้างนะคะ เราก็สามารถแบ่งออกเป็น สาม ช่วงได้ในของการฝึกซ้อมนะคะ ช่วงเตรียมร่างกายนะคะ ช่วงของการแข่งขัน แล้วก็ช่วงพักฟื้นร่างกายใน เอ่อ เมื่อนักกีฬาของเราหมดทัวร์นาเมนต์ในการแข่งขันไปแล้วนะคะ เราจะทำอะไรกับนักกีฬาของเราบ้างนะคะ เราจะมีการวางแผนอย่างไร นะคะ อย่างที่บอกนะคะในหนึ่ง Macro Cycle เนี่ยเป็นช่วงระยะเวลาที่ยาวที่สุด เราสามารถแบ่งย่อยออกเป็นเอ่อ หนึ่งถึงสาม ช่วง Macro Cycle ก็ได้นะคะ เตรียมความพร้อมช่วงแข่งขัน ช่วงปรับสภาพร่างกาย แล้วก็ฟื้นร่างกายนะคะ ในช่วงของเตรียมความพร้อมเราทำอะไรบ้าง ช่วงแรกถือว่าเป็นช่วงที่มีบทบาทสำคัญในการเตรียมความพร้อมทางด้านสมรรถภาพทางกายทั่วไป รวมถึงสมรรถภาพเฉพาะกีฬานะคะ จะใช้เวลาอย่างน้อยประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ หรือมากกว่านี้ก็ได้ก็ขึ้นอยู่กับสมรรถภาพทางกายของนักกีฬาในแต่ละคน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่านักกีฬา เราประเมินแล้วนะคะ ประเมินแล้ว แล้วนักกีฬาของเรามีระดับสมรรถภาพทางกายเป็นแบบไหน สมรรถภาพทางกายทั่วไปเป็นอย่างไร เราจะพัฒนาอย่างไรนะคะ แล้วสมรรถภาพทางกายเฉพาะนักกีฬามี ขาดตกบกพร่อง ทักษะที่ควรพัฒนามีทักษะอะไรบ้างนะคะ เราก็จะมาช่วงในช่วงของการเตรียมความพร้อมร่างกาย นั่นเอง เราก็มาออกแบบโปรแกรมการฝึกนะคะ ถัดมาค่ะเป็นช่วงของการแข่งขัน ช่วงช่วงของการแข่งขันถือว่าเป็นช่วงที่เน้นรูปแบบการฝึกนะคะ ฝึกซ้อม เทคนิคทักษะนะคะ สมรรถภาพทางกลไกเฉพาะประเภทกีฬาที่จะมุ่งไปสู่เป้าหมายเฉพาะด้านที่กำหนดไว้ในแต่ละช่วงเวลา เพื่อให้นักกีฬานั้นเกิดเทคนิคความชำนาญ การฝึกซ้อมในช่วงนี้จะใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่ง เดือนหรือมากกว่าก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของนักกีฬาแล้วนั่นเองนะคะ ก็จะเน้นถ้าเป็นกีฬาทีมนะคะ ก็จะเน้นในรูปแบบของการเล่นทีมการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่นักกีฬาอาจจะประสบพบเจอในช่วงเวลาการแข่งขันนั่นเองนะคะ ช่วงที่สามนะคะ เป็นช่วงปรับสภาพร่างกาย ช่วงที่สามเปรียบเสมือนสะพานที่เชื่อมต่อระหว่างการแข่งขันกับช่วงเตรียมความพร้อมที่จะเริ่มฤดูกาลใหม่นะคะ ช่วงเตรียมความเอ่อช่วงปรับสภาพร่างกายจะใช้เอ่อระยะเวลานานมากน้อยขึ้นขึ้นอยู่กับสภาพของเอ่อช่วงเวลาของการแข่งขันช่วงนั้นนะคะ โดยปกติช่วงพักฟื้นก็จะใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า วัน หรือ เอ่อ หนึ่งสัปดาห์อย่างมากก็ไม่เกิน สอง สัปดาห์ที่จะให้นักกีฬาได้มีการพักฟื้นนะคะ ถัดไปนะคะ เอ่อ ในช่วงของการฝึกซ้อมของ Macro Cycle นะคะ เป็น เราจะสามารถ แบ่งได้ตามตารางนะคะ ก็จะคือช่วงเตรียมความพร้อมนะคะ ช่วงที่สอง ช่วงการแข่งขัน แล้วก็ช่วงที่สาม ช่วงของการปรับสภาพร่างกาย ในช่วงเวลา ที่ หนึ่ง สอง สาม นะคะ จากหัวข้อ นี้นะคะ เราสามารถแบ่งกิจกรรมนะคะ ในสิ่งที่เราจะทำได้ในช่วงของการเตรียมความพร้อมร่างกายนะคะ เราก็จะเตรียมความพร้อมร่างกายทั่วไปกับในส่วนของเอ่อเฉพาะประเภทกีฬานะคะ ในช่วงของขันเราทำอะไรบ้าง เตรียมความพร้อมก่อนการแข่งขัน เตรียมทีม เตรียมรูปแบบการฝึก การแก้ไขปัญหาการป้องกัน การเล่นเป็นทีมนะคะ การเล่นที่สามารถเชื่อมโยงระหว่างผู้เล่นตัวจริง หากเกิดการบาดเจ็บแล้วนำผู้เล่นตัวสำรองลงไป สามารถจะทำการเชื่อมโยงระหว่างนักกีฬากับนักกีฬาได้มากน้อยขนาดไหนนะคะ แล้วก็ช่วงที่สี่นะคะ ก็คือช่วงเข้าร่วมของการแข่งขันนะคะ แล้วก็ห้าเข้าร่วมการแข่งขันรายการสำคัญนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ช่วงปรับสภาพร่างกายก็คือการพักฟื้นร่างกายนั่นเอง ทีนี้ภายใต้ระยะเวลาของการฝึกซ้อมในหนึ่ง macro cycle จะแบ่งเป็นสามช่วงเวลานะคะ ในหนึ่ง macro cycle แบ่งเป็นสามช่วงเวลาของการฝึกที่สำคัญออกเป็นช่วงย่อยๆนะคะ โดยแต่ละช่วงย่อยๆจะเรียกว่าเฟสนะคะ เอาง่ายๆก็คือในหนึ่งในหนึ่ง macro cycle นะคะ ในหนึ่ง macro cycle แบ่งเป็นสามช่วงเวลานะคะสาม period ในสาม period ก็จะแบ่งออกเป็นหกเฟสนะคะ ว่าในแต่ละเฟสทำอะไรทำกิจกรรมอะไรกับนักกีฬาของเราบ้างนะคะ อันนี้ก็คือในส่วนของ macro cycle นั่นเองนะคะ ถัดไปเป็น meso cycle นะคะ ในส่วนของ meso cycle เนี่ยจะเป็นช่วงเวลาของการฝึกซ้อมที่สั้นกว่า และเป็นส่วนหนึ่งของ macro cycle นะคะ ในหนึ่ง meso cycle อาจจะใช้เวลาในการฝึกซ้อมประมาณสองสัปดาห์นะคะ ใช้เวลาประมาณสองสัปดาห์ หรืออาจจะยาวนานกว่านี้จนกระทั่ง สามถึงสี่ เดือนนะคะ ในหนึ่ง meso cycle เป็นช่วงระยะระยะเวลาในการฝึกซ้อมที่ระดับปานกลางนะคะ อาจจะแบ่งการฝึกซ้อมออกเป็น หนึ่งถึงสอง ช่วง เช่นนะคะก็คือในในส่วนของการเตรียมความพร้อมร่างกายทั่วไปกับการเตรียมความพร้อมเฉพาะประเภทกีฬานั่นเองนะคะ ในการฝึกซ้อมรายสัปดาห์นะคะ นับเป็นช่วงเวลาการฝึกซ้อมที่สั้นที่สุดนะคะ ที่ผู้ฝึกสอนอาจจะใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ หรือยาวนานถึง สี่ สัปดาห์ และสั้นที่สุดในประมาณ สาม วันนะคะ เพื่อเป็นการฝึกในส่วนของสมรรถภาพหรือเทคนิคทางด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ซึ่งใน micro cycle หลายๆ micro cycle จะประกอบเป็นหนึ่ง meso cycle นะคะ ถือว่าเป็นขั้นตอนการฝึกซ้อมที่สำคัญที่สุดในการวางแผนการฝึกซ้อมระยะยาว หรือแผนการฝึกซ้อมรายปีเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมาย อย่างที่บอกค่ะ ในหลายๆ micro cycle นะคะ ในหลายๆ micro cycle จะรวมกันเป็นนะคะ meso cycle นะคะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างถัดไปนะคะ การฝึกซ้อมในรายสัปดาห์นะคะเป็นเป็นแผนการฝึกซ้อมที่กำหนดให้นักกีฬาเราทำการฝึกในแต่ละสัปดาห์ โดยในแผนการฝึกซ้อมนั้นจะมีความชัดเจนที่จะสามารถนำไปสู่การปฏิบัติจริงได้ แล้วก็สามารถ ปรับปรุงได้ ซึ่งในการแผนการฝึกซ้อมรายสัปดาห์ค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเป้าหมายในสัปดาห์นั้นๆในแต่ละวันนะคะ เป้าหมายเนี่ยผู้ฝึกสอนต้องการให้นักกีฬาพัฒนาในส่วนไหนสมรรถภาพทางกายทั่วไปหรือ ในส่วนของทักษะเทคนิคเฉพาะกีฬานะคะ ซึ่งสามารถปรับแล้วก็เปลี่ยนเพื่อไปสู่การนำไปสู่การปฏิบัติจริงได้นะคะ สามารถปรับปรุงแก้ไขได้นะคะ ทีนี้จุดมุ่งหมายของการพัฒนาการฝึกในด้านต่างๆให้กับนักกีฬานะคะ ก็คือในส่วนของการฝึกทักษะแล้วก็เทคนิค การฝึกความเร็วหรือที่การทำงานประสานของส่วนกล้ามเนื้อ การฝึกความแข็งแรง แล้วก็ส่วนในส่วนของความอดทนของกล้ามเนื้อนะคะ ทีนี้ในการกำหนดแผนในส่วนของการฝึกซ้อมและการจัดโปรแกรมในการฝึกซ้อมในแต่ละสัปดาห์นะคะ เราก็จะกำหนดจุดมุ่งหมายที่เป็นจุดมุ่งหมายเฉพาะนะคะ ตัดสินใจเพื่อกำหนดกรอบรอบของการฝึกในแต่ละสัปดาห์นะคะกำหนดระดับความหนักของงานในแต่ในการฝึกในการซ้อมแต่ละครั้ง กำหนดในส่วนของความสามารถให้มีความสัมพันธ์ในแต่ละช่วงเวลาของการฝึกด้วยนะคะ ตัดสินใจเลือกรูปแบบการฝึกในการฝึกแต่ละครั้งให้มันมีความเหมาะสมกับนักกีฬานะคะกำหนดวันเวลาที่จะทำการทดสอบสมรรถภาพทางกายรวมถึงความสามารถของนักกีฬาให้ชัดเจนนะคะ มีการแจ้งนักกีฬาของเราล่วงหน้านะคะ จัดโปรแกรมการฝึกจากเบาไปหาหนักนะคะ แล้วก็ก่อนที่ทำการแข่งขันรายการสำคัญ สัปดาห์สุดท้ายในช่วงก่อนการแข่งขัน สามถึงห้า วัน ควรให้นักกีฬาฝึกหนักเพียงแค่ครั้งเดียวนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดความเมื่อยล้าในส่วนของร่างกายของนักกีฬานั่นเอง ทีนี้เรามาดูกันนะคะในส่วนของการแสดงจุดมุ่งหมายในแต่ละช่วงของการฝึกซ้อมนะคะ ในการเตรียมความพร้อมร่างกายนะคะ ในช่วงระยะเวลาการเตรียมความพร้อมร่างกาย ช่วงเวลาที่หนึ่งนะคะ การเตรียมความพร้อมร่างกายทั่วไป จุดมุ่งหมายนะคะ เราวิเคราะห์เกมการแข่งขันที่ผ่านมาก่อนว่านักกีฬาของเราเป็นอย่างไร ในส่วนของสมรรถภาพทางกายควรพัฒนาในรูปแบบไหนนะคะ รวมถึงปรับปรุงเทคนิคให้เหมาะสมนะคะ ต่อนักกีฬาของเรา เตรียมความพร้อมร่างกายเพื่อส่งต่อในการฝึกช่วงที่สองนะคะ ถัดมานะคะ ช่วงเวลาที่สองนะคะ เตรียมความพร้อมร่างกายเฉพาะ ในการเตรียมความพร้อมร่างกายเฉพาะจุดมุ่งหมายเพื่ออะไร เพื่อพัฒนาสมรรถภาพเฉพาะกีฬา พัฒนารูปแบบเทคนิค ทักษะเฉพาะกีฬาให้มีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เตรียมความพร้อมร่างกายให้นักกีฬาเข้าสู่ช่วงการฝึกที่สามนั่นเองค่ะ ถัดมาช่วงเวลาของการแข่งขันนะคะ เป็นช่วงเวลาที่สองนะคะ ในการเตรียมความพร้อมร่างกายนะคะ ก่อนการแข่งขันนะคะ จุดมุ่งหมายคือปรับความหนักมุ่งสู่การแข่งขันนะคะ เตรียมสถานการณ์ที่มันค่อนข้างกับใกล้ความเป็นจริงกับการแข่งขัน พัฒนาความสามารถเฉพาะในแต่ละด้านให้กับนักกีฬาของเรา ประเมินการใช้เทคนิคในแต่ละด้านของนักกีฬาเราว่ามีการนำไปใช้ได้มากน้อยขนาดไหน และมีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาของการฝึกซ้อมนั้นได้ไหมนะคะ รวมถึงสร้างประสบการณ์และเพิ่มความชำนาญ ในการสร้างประสบการณ์นี้อาจจะเป็นสถานการณ์จำลองก่อนการแข่งขันจริง เช่น การลงทีม การประลองทีมนะคะ ซึ่งมีความสามารถใกล้เคียงกับคู่คู่แข่งขันของเราก็ได้ ถัดมาค่ะ ช่วงเวลาของการแข่งขันทั่วไปนะคะ เติมเต็มเทคนิคที่ให้ให้มีความก้าวเอ่อให้มีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น ปรับความพร้อมสู่ความสามารถสูงสุดนะคะ แล้วก็รวมถึงการเตรียมร่างกายเพื่อรองรับการฝึกในช่วงที่ห้านะคะ แล้วก็ช่วงเวลาที่ห้าคือการเข้าร่วมการแข่งขันในรายการสำคัญนะคะ จุดมุ่งหมายก็คือความพร้อมนะคะ และความสามารถสูงสุดในการแข่งขันที่สำคัญ ยกตัวอย่างเช่น การแข่งขันกีฬามหาลัย การแข่งขันชิงถ้วยพระราชทานนะคะ แล้วก็ช่วงเวลาสุดท้ายนะคะ ช่วงปรับสภาพร่างกายนะคะ จุดมุ่งหมายคือปรับสภาพร่างกายพักฟื้นนักกีฬารวมถึงเตรียมความพร้อมร่างกายเพื่อรองรับในการฝึกในช่วงเวลาที่หนึ่งก็เข้าสู่กระบวนการค่ะนะคะ ช่วงการเตรียมความพร้อมร่างกายนั่นเองนะคะ เมื่อเราฟื้นฟูแล้ว เริ่มฤดูกาลใหม่ก็เข้าสู่กระบวนการหมุนวงรอบใหม่นะคะ หมุนไซเคิลใหม่นั่นเอง ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าในความสัมพันธ์ของการกำหนดภาระงานในการฝึกรายสัปดาห์จำนวนสี่สัปดาห์นะคะ หรือหนึ่งเดือน เราจะทำอะไรกับในแต่ละสัปดาห์บ้างนะคะ อย่างที่เห็นนะคะ ในสัปดาห์ที่หนึ่ง สอง สาม และสี่ ถ้าสังเกตเห็นนะคะ ตัว อาร์ คือวันพักนะคะ วันพัก ทุกสัปดาห์จำเป็นจะต้องมีวันพัก ทีนี้เรามาดูกันในสัปดาห์ที่หนึ่ง เราจะเริ่มการฝึกจากระดับความหนักที่ต่ำ แล้วค่อยเพิ่มความหนักของการฝึกในระดับปานกลางนะคะ แล้วก็ความหนักสูงสุดที่ ที่สูงนะคะ ค่อยๆปรับแล้วค่อยๆค่อยเพิ่มขึ้น พอมาในสัปดาห์ที่สอง เราจะสลับกันค่ะ ต่ำ สูง ปานกลาง ทีนี้ในสัปดาห์ที่สองเนี่ยจะมีการฝึกหนักอยู่เพียงแค่สองวันนะคะ พอมาในสัปดาห์ที่สามนะคะ เราปรับการฝึกหนักเพิ่มขึ้นมาเป็นสามวัน มีการฝึกระดับเบาเพียงแค่หนึ่งวันนะคะ แล้วก็ในสัปดาห์สุดท้ายนะคะ มีการฝึกหนักเพียงแค่หนึ่งวันนะคะ แล้วก็ อีกสองวันเป็นปานกลางและอีกสองวันเป็นการฝึกในระดับความหนักที่ต่ำฉะนั้นในใน ในช่วงระยะเวลาสี่สัปดาห์เราต้อง manage ให้ได้ว่าเราจะทำอะไรกับนักกีฬาบ้างก็ความหนักจะต้องสมดุลกัน แล้วยิ่งถ้าสัปดาห์ที่ห้าที่ต่อจากสัปดาห์ที่สี่เป็นสัปดาห์ที่เป็นการแข่งขัน เราควรที่จะฝึกหนักเพียงแค่หนึ่งวันเท่านั้นนะคะแล้วก็จำเป็นจะต้องทุกสัปดาห์จำเป็นต้องมีวันพักให้กับนักกีฬาด้วยนะคะเพื่อให้นักกีฬามีการพักฟื้นสภาพร่างกายที่มีโอกาสเกิดการบาดเจ็บหรือบาดเจ็บมาแล้วนะคะเพื่อฟื้นฟูสภาพนักกีฬาของเราด้วย ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าแผนการฝึกซ้อมรายวันนะคะแผนการฝึกซ้อมรายสัปดาห์ที่กำหนดให้มีการฝึกหนักสองวันแล้วก็พักหนึ่งวันนะคะอย่างที่ดูกันคร่าวๆเมื่อสไลด์ที่ผ่านมานะคะมีการฝึกหนักสองวันนะคะแต่ในวันที่เริ่มต้นขึ้นนั้นจำเป็นที่ต้องเริ่มการฝึกในระดับเบานะคะแล้วค่อยๆไต่ขึ้นระดับปานกลางแล้วก็หนักนะคะ ถัดมาค่ะนะคะรูปแบบการฝึกซ้อมรายสัปดาห์สามารถที่จะเน้นรูปแบบการฝึกหนักสูงสุดได้สองครั้งนะคะและการฝึกในแต่ละครั้งควรเปิดโอกาสให้มีการฝึกซ้ำ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์โดยที่มีจุดมุ่งหมายที่ต่างกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของการเรียนรู้ทางด้านเทคนิคทักษะนั่นเองนะคะ ทีนี้รูปแบบการฝึกซ้อมในรายสัปดาห์นะคะการฝึกซ้อมที่สามารถกระทำได้ทุกวันก็คือในส่วนของการฝึกความอดทนทั่วไปการฝึกความอ่อนตัวการฝึกความแข็งแรงของกลุ่มกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ การฝึกซ้อมที่ควรกระทำวันเว้นวันนะคะก็คือในส่วนของความอดทนเฉพาะด้านที่ ระดับความหนักที่เกือบสูงสุดนะคะ เพราะถ้าเราทำทุกวันก็อาจจะเกิดในส่วนของความเมื่อยล้าและการบาดเจ็บให้กับนักกีฬาเราได้นั่นเองนะคะ การฝึกซ้อมที่ควรกระทำสองครั้งต่อสัปดาห์นะคะก็คือในส่วนของความอดทนเฉพาะด้านที่ระดับความหนักสูงสุดความแข็งเอ่อการฝึก การฝึกรักษาระดับความแข็งแรงนะคะการฝึกรักษาระดับความเร็วแล้วก็การฝึกรักษาระดับความอ่อนตัวนะคะอันนี้สามารถฝึกได้สองครั้งต่อสัปดาห์นะคะ การฝึกที่ควรกระทำใน สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ที่เราสามารถทำได้ก็คือการฝึกความเร็วควบคู่กับความแข็งแรงนะคะยกตัวอย่างเช่นการวิ่งบนพื้นทรายหรือการวิ่งขึ้นอัฒจันทร์นะคะการวิ่งลากเครื่องถ่วงน้ำหนักนะคะอาจจะเป็นล้อยางนะคะ รวมถึงการวิ่งในน้ำด้วยอันนี้ก็จะเป็นการฝึกซ้อมที่ควรกระทำ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะว่าการวางแผนการฝึกซ้อมกีฬานะคะ อย่างที่บอกนะคะ ในหนึ่งในหนึ่งปีเราทำอะไรนะคะ มีการประเมิน มีการคาดการณ์นะคะ แล้วก็กำหนดช่วงเวลาออกเป็นสามช่วงนะคะ เตรียมความพร้อมการแข่งขันพักร่างกาย ในหนึ่งช่วงเวลานะคะ ในหนึ่งวงรอบของเอ่อไซเคิลเราทำอะไรในช่วงของการฝึกซ้อมนะคะ ในหนึ่งไซเคิลเราทำกิจกรรมอะไรในแต่ละสัปดาห์นะคะ ที่เรากำหนด ทีนี้สิ่งที่เราต้องทำนะคะ เราได้จากสัปดาห์และเราเราดึงจากสัปดาห์มาเป็นวัน ในแต่ละวันเราทำกิจกรรมอะไรให้กับนักกีฬาเราบ้างนะคะ ฉะนั้นเราต้องวางแผนว่าเราควรเอ่อถ้าเรามีช่วงเวลาการแข่งขันนะคะ ช่วงปลายปีนะคะ ในเดือน สิบสอง ในเดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่สิบเอ็ด เราควรทำกิจกรรมอะไรบ้าง แล้วทำอย่างไรนะคะ